สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วง 16-28 กุมภาพันธ์ 2568 เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวมังกรค่ะ ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ชาวโสดนะคะ ชาวโสดอาจจะมีโอกาสได้พบรักจากการติดต่อเจรจาการงานได้นะคะ ของความรักของคุณหรือพบรักมาจากการเดินทางได้ ชีพจรลงเท้าได้นะคะของชาว มังกรนะคะ พบรักทางไกลได้หมดเลยชาวโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่เนี่ย ช่วงนี้ถ้าจะทำอะไรร่วมกันนะคะ ก็ระวังก็เรียกว่าปรึกษาหารือกันดีๆบางทีการทำอะไรร่วมกันบางทีมันอาจจะมีอะไรที่เป็นลิ้นกับฟันบ้างเป็นธรรมดาของชาว มังกรนะคะ หรือช่วงนี้ ชาวมังกรภายในบ้านของคุณก็ระวังปัญหาสุขภาพร่างกายของเครือญาติด้วย นะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาความรักก็ระวังอะไรต่างๆนานาที่มันปกปิดปิดบังซ่อนเร้น นะคะ คนที่มีปัญหาความรักเนี่ยทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวมังกรค่ะจะเป็นยังไงบ้าง10 กว่าวันสั้นๆ คู่รักครอบครัวโอ้โห ขอดูก่อนนะคะ ต้องบอกว่าขอดูก่อนคู่รักครอบครัวช่วงนี้จะมีในเรื่องของการจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะหรือคุณอาจจะมีในเรื่องของการจัดการที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านก็ได้นะคะคู่รักครอบครัวนี่แต่ถ้าคู่รักครอบครัวทำอะไรร่วมกันช่วงนี้น่าจะเป็นอะไรที่ดีโอกาสอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้ได้นะส่วนใครที่หวังงานจะมีโอกาสได้งานแล้วนะคะคู่รักครอบครัวเด่นมากๆนะคะในเรื่องของงานใครที่ต้องติดต่องานติดต่อเจรจาติดต่องานทางไกลก็จะมีโอกาสบางครอบครัวเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางหรือฝ่ายคุณก็ได้อาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรรองเท้าเพื่อติดต่อเจรจาการงานส่วนใครมีปัญหาในสายงาน งานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะใครที่มีปัญหาในสายงานงานก็ต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เกิดขึ้นนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าถ้าจะตัดสินใจเปลี่ยนงานออกงานแล้วมาลุยงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวธุรกิจครอบครัวเพราะเรามองว่าต่อจากนี้ไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวมังกรคือการมองอนาคตมองหลักฐานชีวิตมองความเป็นอยู่ของชีวิตละ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณก็เริ่มเดินหน้าแล้วด้วย นะคะการติดต่ออะไรต่างๆนานาก็น่าจะย่อมส่งผลดีกับคุณด้วยเช่นกันนะคะของชาวมังกร ส่วน มีเกณฑ์การเดินทางไกลทั้งนั้นเลยแล้วก็งานต่างถิ่นแดนไกล นะคะการเดินทางตรงนี้อาจจะเดินทางพักผ่อนเที่ยวก็ได้นะคะส่วนสำหรับ บางครั้งบางคราวภายในครอบครัวเนี่ยก็ระวังสุขภาพร่างกายของใครบางคน นะสุขภาพร่างกายของเครือญาติก็ได้หรืออาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับ เครือญาติหรือคนใกล้ตัวใดๆก็ได้นะคะพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้เป็นชั่วโมงทำเงินมากๆนะคะพ่อค้าแม่ขายเนี่ย โอกาสมานะคะ ดาวเจ้าเรือนสุภะอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวคุณมาสถิตภพการเงินนะคะสถิตภพการเงินซึ่งเป็นคู่สพลด้วย นะคะตรงนี้ งานเด่นงานออนไลน์งานสื่องานประเภทที่ต้องติดต่อผู้คนต่างๆมากมายจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินการทองนะคะของจังหวะชาวมังกรช่วงนี้การเงินบางท่านโชคดีมากๆบางท่านใครอยากจะทำบ้านมีโอกาสได้ทำบ้าน หรือช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณรวบรวมเงินได้ละคุณมีที่ทางคุณอยากจะปลูกบ้านอย่างนี้ก็มีโอกาสนะคะหรือคุณจะลงทุนธุรกิจอะไรใหม่ๆร่วมกันก็จะเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับคู่รักครอบครัวของชาวมังกรนะคะ คู่รักครอบครัว ระวังอะไรที่แบบว่าถ้าทำร่วมกันแล้วบางทีความคิดเห็นอาจจะต่างบ้างลิ้นกับฟันเป็นธรรมดาบ้าง นะคะลิ้นกับฟันเป็นธรรมดาบ้าง ส่วน จะมองในมุมมองว่าบางท่านกำลังจะมีโชค นะคะกำลังจะมีโชค โชคอะไรใดๆก็ได้โชคกับคนใกล้ตัวได้ โชคการเปลี่ยนแปลงโชคโอกาสใหม่ๆโชคธุรกิจใหม่ๆโชคลูกค้ารายใหญ่การติดต่อบางท่านก็จะได้ลูกค้ารายใหญ่เช่นกัน นะคะในตำแหน่งโชคของชาวมังกรเนี่ย ส่วนบางท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่เข้าบ้านด้วยเท่าที่เห็นเลยช่วงนี้นะคะมีแต่รายจ่าย ไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารตรงนี้ทั้งนั้นรายจ่ายคนใกล้ตัวได้ไหมก็ได้นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันของชาวมังกร ส่วนช่วงนี้ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก นะโอ้ยทำไมไพ่ร่วงตลอดส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังการผิดใจกันระวังการไม่เข้าใจกัน ระวังอะไรใดๆก็ได้ที่มันคุณรู้สึกว่ามันเป็นความลับ มันจะเปิดเผยขึ้นมานะ การไปรับรู้บางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัด ยืดเยื้อคาราคาซังความรักไม่ชัดเจนไปไหนสักทีนึง นะคะความรักอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์มีผลประโยชน์ support อะไรอย่างนั้นอ่ะ ก็จะมองนะคะก็จะมองว่า อะไรใดๆเสียตอนนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเองรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ยอมให้ความชัดเจนกับเราสักทีนึงคบค้าสมาคมกันมาตั้งนานแล้วยืดเยื้อกันมาตั้งนานแล้วพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ก็แล้ว ตอนนี้เรามองว่าคุณต้องกลับมาทบทวนตัวเองแล้วล่ะ ส่วนบางท่านห่างมาเรียบร้อยแล้ว นะใครที่ห่างมาเรียบร้อยแล้วก็อาจจะหมายถึงอะไรช่วงนี้จริตอารมณ์ของคุณอาจจะคิดมากคิดเยอะอาจจะไปนึกถึงก็ได้แต่การนึกถึงมันมีสองกรณีนึกถึงเพื่อ สิ้นสุดพันธนาการต่อกันเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือบางท่านห่างมาแล้วแต่อาจจะต้องหมดรอการเคลียร์การสะสางกันในเรื่องของอะไรในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ในเรื่องของอะไรแบบนี้เพราะบางท่านเคยอยู่กินกัน นะคะ มา ดูเขาคนนั้นของชาวมังกรค่ะ เป็นยังไงบ้าง เขาคนนั้นของคุณ ทำอะไรได้อย่างนั้นถ้าเขาเป็นผู้กระทำถ้าเขาทำอะไรลับหลังเขาก็ต้องได้อย่างนั้นก็หมายถึงความลับจะไม่มีในโลก นะคะหรืออาจจะหมายถึงว่าเขารู้สึกว่าเขาต้องการทางเลือกชีวิตของเขาหรือเขาจะรู้สึกว่าโอเคที่ผ่านมาสิ่งที่เรากระทำต่อกันนะคะทำไมช่วงจบก่อนหน้านี้เราไม่แฮปปี้เราไม่มีความสุขจะกลับมาเป็นดังเดิมมันก็ไม่น่าจะมีความสุขหรืออารมณ์ประมาณว่าเขายังต้องการ อารมณ์ประมาณ คบกันไปเรื่อยๆแบบนี้ใครที่เป็นแฟนกันอะนะคะเพราะเขารู้สึกว่าเขายังไม่ต้องการความชัดเจนก็ได้ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้นะอย่างบางท่านคบกันน่ะยังไม่พร้อมจะสร้างอนาคตยังไม่พร้อมสร้างครอบครัวยังไม่พร้อมอยู่กินกันอะไรอย่างนั้นก็มี นะคะยังไม่พร้อมเปิดเผยชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะก็ระวังนะคะระวังและที่สำคัญ เรามองว่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นกับคุณแต่การปิดบังซ่อนเร้นสักวันหนึ่งเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคุณก็ต้องรับรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่วันใดวันหนึ่งที่คุณรับรู้เขาจะบ่งบอกว่าเขาจะรู้สึกว่า เขาก็โนสนโนแคร์นะคะตรงนี้ถ้าคุณรับรู้ เพราะเขาต้องการชีวิตแบบนี้ เรามองว่าเขายังต้องการชีวิตแบบว่า ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนจนกว่าเขาจะเจอใครสักคนที่เหมาะสมคู่ควร ก็ได้ค่ะหรือระหว่างคุณกับเขา คบกันแบบมีผลประโยชน์ล่ะ ความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์แบบฉันชู้ ไม่เชิงฉันชู้สาว ฉันเสน่หาต่อกันความพึงพอใจต่อกันเท่านั้นยังไม่มีอะไรที่มันสร้างเงื่อนไข นะคะส่วนในบางท่านก็หมายถึงอะไร การที่ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองการที่ทำอะไรที่มีความลับปกปิดกับคุณการที่เขามีทางเลือกอื่นนั่นแหละค่ะจะให้กลับมาเป็นแบบเดิมเขาก็รู้สึกว่าใจของเขามันก็ไม่สามารถมาเป็นแบบเดิมได้แต่ใดๆแล้วบอกแล้วว่าสิ่งที่เขากระทำ นะคะถ้าเป็นฝ่ายเขากระทำคุณจะรู้สึกและคุณก็จะรับรู้ได้ด้วยนะคะของชาวมังกร มาดูค่ะ ความเป็นไปนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ไม่ไหวแล้ว พอแล้ว ความรักไม่พัฒนาเลยเรารู้ตัวแล้วว่าเราได้ระดับนี้เรารู้ตัวเลยว่าความรักของเรากับเขามันได้แค่นี้กันจริงๆนะคะแล้วถ้าเราคิดตัดสินใจเปลี่ยนแปลงล่ะปล่อยวางค่ะปล่อยเข้าไปที่ชอบล่ะปลงแล้วอ่ะปลงกับความรักแล้วล่ะเป็นอิสระดีไหมกลับมาทบทวนดีไหมกลับมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตดีไหมกลับมาสร้างสรรค์มองอนาคตตัวเองดีหรือเปล่าการที่คุณวางแผนหรือการที่คุณเคยหวังเคยฝันว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวตอนนี้นะคะหรือต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตร่วมกันคุณสร้างอะไรมาร่วมกันก็ตามแต่คุณรู้สึกว่าตอนนี้มันไม่มีความสุขหรือตอนนี้ความรักมันไม่พัฒนาไปไหนมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยน ก็คือการปลดปล่อยแล้วก็การปล่อยวางด้วยสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก แล้วก็บางท่านอยู่ในปัญหาของความรักที่คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมา ความเฉยชาความเย็นชา นะคะ การพูดจา แรงๆอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันอึดอัดนะคะมันอึดอัดก็เลยมองว่าชาวมังกรอยากจะ อยากจะปลงอ่ะเอาง่ายๆนะคะอยากจะปลงส่วนบางท่านจบมาเรียบร้อยแล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณหวังสงสัยเขาก็คงไม่ได้ติดต่อกลับมาแล้วล่ะ นะคะเขาอาจจะไม่ได้ว่าต้องกลับมาลองปรับตัวจูนกันเข้าหากันใหม่อะไรกันใหม่อย่างนั้นอ่ะ ก็รู้สึกให้ได้อ่ะว่าตัวเองก็ต้องเปลี่ยนแปลงมันก็ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงจริงๆต่อให้รักกันขนาดไหนแต่ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันมันมีอะไรที่แตกต่างกันมันมีอะไรในความรู้สึกที่ว่าเขาเย็นชาไปแล้วเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วทุกอย่างมันก็อาจจะหมายถึงการสิ้นสุดพัฒนาการต่อกันนะคะมกร มาดูเขาของชาว มกรกันค่ะ ไพ่มีแต่เรื่องราวของการ จะบอกว่าไพ่ก็จะมีแต่เรื่องราวของแบบว่าการเย็นชาน่ะตัวเอง นะคะ ไพ่มีแต่เรื่องราวของการที่อารมณ์ประมาณว่าอยากจะ move on น่ะ หรือเขาอาจจะหวัง คนที่เขาไปมีใจอย่างนั้นน่ะเขาอาจจะหวังความชัดเจนก็ได้นะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เขาห่างกับคุณไปแล้วเขาหวังความชัดเจนกับคนอื่นมากเลย แต่ใครที่กำลังมีปัญหาก็หมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าเขานี่แหละเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเบื่อหน่ายเขาเบื่อเซ็ง กับชีวิตความเป็นอยู่หรือกับชีวิตหรือกับความรักระหว่างคุณกับเขาละ นะคะไพ่ขึ้นมาตรงกันคือว่าต่างคนต่างปล่อยกันดีกว่าไหมก็ความรักมันไปมันได้แค่นี้จริงๆหรืออาจจะหมายถึงเขาให้ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ก็ได้ นะคะเขาก็ให้กับคุณได้แค่นี้นะคะ มันไม่สามารถไปต่อได้หรือมันไม่สามารถให้ความชัดเจนหรือมันไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตได้อย่างเงี้ย แล้วก็จะมองในมุมมองว่าแค่ว่าเขามีทางอื่นเป็นทางเลือกอันนั้นก็น่าจะรับทราบแล้วอะนะคะเขามีทางอื่นเป็นทางเลือกค่ะหรือการปกปิดปิดบังอะไรกับคุณก็แล้วแต่เพราะเขาก็ต้องมีทางอื่นเป็นทางเลือกอยู่ดีไม่ว่าเขาจะมีใครเป็นคนใหม่คนเก่าคนอะไรก็แล้วแต่ คุณคบกันกับเป็นตัวจริงเสียงจริงกับเขาก็แล้วแต่เขาก็มีทางเลือก นะคะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงแน่นอนค่ะเขายังมีพัฒนาการกับคนของเขาอยู่ค่ะก็ได้หรือไปมีทางเลือกใหม่ไปเลยเพราะตรงนี้เขาต้องการว่า เขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาคุยกันแล้วคลิกกันสบายใจส่งเสริมกันและกันเหมาะสมกันคู่ควรกันสมศักดิ์ศรีสมเกียรติยศสมฐานะสมสังคมก็ว่ากันไป มาดูชาวโสดนะคะชาวมกร10 กว่าวันสั้นๆนะ ช่วงนี้ดาวขยับนะคะ ดาวใกล้เคลื่อนเดือนใกล้ย้ายแล้ว ความรักทางเลือกใหม่ค่ะโอกาสมาแล้วค่ะบางท่านได้คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาบางครั้งบางท่านได้มีโอกาสนะคะมิตรภาพใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆมาจากการเริ่มต้นงานใหม่ก็มี นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้ ช่วงนี้อาจจะเสน่ห์มีเสน่ห์ในการเจรจาเสน่ห์ในวาจาอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปก็จะทำให้คนที่เข้าหาคุณเขาก็อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณนี่แหละคนที่จีบคุณแต่ถ้าใครยังไม่มีโอกาสตอนนี้น่าจะมีโอกาสเข้ามาแต่บางท่านให้ดูดีๆด้วยว่าคนเป็นความรักแบบเสน่หาเป็นความรักฉันชู้สาวหรือเป็นความรักแบบลุ่มหลงไหมนะคะใครที่พบรักในสายงานหรืออะไรก็แต่ก็ดูด้วยนะว่าเขามีเจ้าของหรือเปล่าเท่านั้นเองโดยเฉพาะใครที่แบบว่าพบรักแบบเชิงลักษณะเขาเป็นคนไกลอะไรก็ได้การไกลกันเขาต้องมีอะไรปกปิดหมกเม็ดกับคุณอยู่แล้วก็ต้องควรระวังต้องเช็คโปรไฟล์ต้องรอจังหวะหรือต้องหมายถึงว่าคุยกันจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณแน่ชัดแล้วคุณรู้สึกว่าคุณชัวร์แล้วคุณมั่นใจแล้วนะคะตรงนั้นน่ะ เพราะไพ่พยายามจะฟ้องมาว่าเอ้ยคุณก็จะมีโอกาสความรักนะแต่ก็ระวังอะไรที่มันหมกเม็ดปกปิดปิดบังซ่อนเร้นแค่นั้นเองค่ะนะคะหรือบางท่านมีโอกาสมากๆเลยเดินทางไกลนะคะได้พบรักต่างถิ่นแดนไกลนะคะต่างๆนานาก็จะเป็นจังหวะนะคะแต่ถ้าใครไม่ได้สนใจเลยในเรื่องของความรักก็หมายถึงว่าตอนนี้คุณพุ่งเป้าแล้วแหละชีวิตของคุณอ่ะคุณรู้สึกคุณอยู่ได้ความรักอ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ยังไม่ได้รีบร้อนตัดสินใจได้นะคะ มุ่งอย่างเดียวแล้วก็คือเงินอย่างเดียวนะคะบางท่านก็ปลงด้วยก็มีนะคะไม่สนใจกับความรักแล้วที่ผ่านมาเจอความรักแล้วแบบว่า เหนื่อยทุกข์นะคะ ส่วนบางท่านก็จะเจอความรักในรูปแบบแบบไหน ถ้าไม่ใช่คุณค่อยๆคุยกันหรือในผลประโยชน์ก็อาจจะหมายถึงความรักที่มันยังไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆทุกอย่างมันต้องใช้เวลาทั้งนั้นเลยชาวมังกรเพราะชาวมังกรเป็นคนที่ค่อนข้างจะพินิจพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยต้องใช้เวลานะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกคบไปเรื่อยๆแหละจนกว่าเผื่อสักวันหนึ่งเราอาจจะมีทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าที่เหมาะสมกว่าก็ได้ที่คู่ควรกว่าก็ได้นะคะก็เลยมองในมุมมองว่าใครที่ยังไม่ที่เอางี้ใครที่มีเข้ามาแล้วจริตอารมณ์ของคุณคุณก็ยังรู้สึกว่ายังไม่มีความแน่นอนนะคะหรือค่อยๆคุยหรือบางท่านนะคะใครที่ยังไม่มีก็เดี๋ยวก็จะมีโอกาสพบรักทางไกลส่วนบางท่านที่รู้สึกว่าตัวเองก็อยู่ได้นะคะในเรื่องของความรักค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรายังไม่พร้อมชัดเจนอันนั้นคุณก็จะโฟกัสในเรื่องของงานแต่ก็บ่งบอกว่ามีคนเข้ามาหาคุณมีคนเข้ามาจีบคุณ นะคะความรักทางเลือกใหม่เข้ามาเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นแต่ก็ที่สำคัญก็ต้องเช็คก่อนนะ คะใครที่เข้ามาแล้วคุณจะรู้สึกอาจจะตังหงิดตังหงิดก็ได้เอ้ยเขามีอะไรปกปิดปิดบังกับเราไหมอะไรอย่างนั้นน่ะก็ต้องเช็คโปรไฟล์กันดีๆ เช็คไม่เจอถามไปตรงๆไปเลยง่ายดี นะถามไปตรงๆแล้วถามตรงๆแล้วบอกเขาแถอีกล่ะเขาไม่ตอบอีกล่ะ ทุกอย่างคือเวลาการเรียนรู้ นะคะทุกอย่างคือเวลาการเรียนรู้ แต่ถ้าใช่ก็จะต้องใช่ นะถ้าใช่ก็จะต้องใช่ โอเคค่ะใครที่มีปัญหาความรักต่อกันให้คุยกันให้ดีๆนะอย่า มีเขาเรียกว่าอะไรอย่ามีอารมณ์นะคะอย่ามีอารมณ์แบบว่าพร้อมฟาดฟันอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็อะไรต่างๆนานาที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นคุณจะกระจ่างคุณจะรับรู้ด้วยใครที่มีปัญหาความรักส่วนชาวโสดมีโอกาสได้พบรักทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆพบรักต่างถิ่นแดนไกลพบรักต่างเชื้อชาติต่างศาสนาพบคนมีตำหนิอะไรใดๆก็ได้นะคะความรักให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเดียวค่ะนะคะรักเข้ามาแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะทุกอย่างมันแค่จุดเริ่มต้นแล้วถ้าความรักตรงนี้เป็นไปอย่างที่คุณคิด ใช่ มันก็มีโอกาสชัดเจนเองในความสัมพันธ์นะคะโอเคแต่บางท่านก็ให้คุณระวังรักแบบเสน่หารักแบบฉันชู้สาวรักแบบลุ่มหลงมัวเมาเพราะศุกร์ราหูอยู่ร่วมกันนะคะก็ระวังสักหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองก็น่าจะประมาณนี้ค่ะนี่คือความรักของชาวมังกร10 กว่าวันสั้นๆเองนะคะช่วงนี้ดาวเคลื่อนเดือนย้ายดาวประจำตัวของคุณก็เริ่มขับเคลื่อนเดินหน้าแล้วก็นู่นแหละคลิปดาวเสาร์ก็ลงให้แล้วนะคะก็ไปติดตามกันได้ก็ขอให้ทุกท่านแฮปปี้มีความสุขมากๆปีนี้ต้องเป็นปีดีของชาวมังกรแล้วนะเพราะการเงินของคุณจะมาเป็นเกษตราธิบดีใครที่ไม่สนใจความรักก็ลุยค่ะลุยเงินอย่างเดียวเลยค่ะทำแต่เงินอย่างเดียว นะคะการติดต่อการเดินทางช่วงนี้มีผลกับคุณด้วยนะคะช่วงนี้ต้องมีผลจากการติดต่ออะไรอย่างนั้นน่ะนะคะต้องส่งผลกับคุณ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังสมปรารถนาบางท่านช่วงนี้จะมีโชคทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกด้วยนะเท่าที่เห็น นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ